อ้าว มื้อนี้พามาเบิ่งแม่กับลูกครับผม ลูกตัวผู้เด้อครับ สีแดงๆครับ แม่ก็ได้ประมาณสามลูกสี่ลูกนี่แหละครับผม ลูกก็ประมาณสองเดือนกว่าๆครับ แดงๆ แม่เพิ่นก็สูงประมาณร้อยยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละครับ แม่เพิ่นก็ได้ เบิ่งบื้อลึงแม่เพิ่นมีสุดเล็งครับผม หางเป็นปุ่มเลยครับ หางยาวครับพี่น้อง ลูกเพิ่นแดงดีครับ แขนขาดูบักไง ไปแล้วครับ อ่ะ เบิ่งแม่เพิ่นครับ สนใจก็สอบถามได้คือเก่าครับพี่น้อง ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกครับผม เครื่องดำปันทาน เขาเอิ้นงัวโบดอยู่ครับแนวนี้ ดำเบิดโตครับผม เครื่องเพิ่นหูดำปากดำ เล็บดำหีดำ ดำไปนำกันเบิดครับผม พี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ ต่อรองราคากันเบิ่งครับพี่น้อง ลูกเพิ่นนี่รอเป็นรอครับ แข้งขาหมักไงจะเพิ่นสมพอได้มา หน้าตาดีครับ อือมันว่า โอ้ มันก็จักคนหย่องอยู่เนาะครับเนาะ